ดาราสาวช่องดังชื่อผลไม้ยอมเป็นภรรยาน้อยของนักธุรกิจ เรียกได้ว่าเป็นกระแสข่าวที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยล่ะค่ะ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ เป็นเรื่องราวของดาราสาวช่องดังชื่อผลไม้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามารับฟังพร้อมๆกันเลย เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนแรงกันอย่างมากในขณะนี้ หลังจากข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมาเปิดเผยข่าวเด็ด เรื่องราวของดาราสาวช่องดัง ดีกรีนางงามชื่อผลไม้ ยอมเป็นเมียน้อยนักธุรกิจ ก่อนจะไต่เต้าเป็นดารา ทั้งที่ฝ่ายชายมีลูกมีเมียแล้ว นางเอกสาวคนนี้เป็นดาราสาวสังกัดช่องดัง มีชื่อเป็นผลไม้ ดีกรีเป็นถึงนางงามสาวภาคใต้ มีละครทั้งหมด สิบสอง เรื่อง เธอยอมเป็นเมียน้อย ฝ่ายชายเป็นนักธุรกิจคนดัง ที่รู้จักกับดารามากมาย มีครอบครัวมีลูกแล้วสองคน ดาราสาวเป็นเมียน้อย คนดังกล่าวได้กิ๊กกักกันมาสองปีแล้ว ฝ่ายชายก็เริ่มพาดาราสาวคนนี้ออกงานมากขึ้น จุดเริ่มต้นทำให้ทั้งคู่รู้จักกัน มาจากที่บ้านของฝ่ายชายทำคาเฟ่เกี่ยวกับแมว และสาวคนนี้ก็มาคาบของลูกค้า เมื่อได้เริ่มคุยกัน ก็เริ่มสานสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆ อีกทั้งฝ่ายหญิงยังรู้จักกับลูกของฝ่ายชาย แต่พอลูกสาวรู้ว่าเธอเป็นเมียน้อยของพ่อก็ unfollow ไอ จี ทันที อีกทั้งยังหย่อนคำใบ้เพิ่มเติมอีกว่า ฝ่ายหญิงเป็นคนภาคใต้ ที่บ้านเปิดขายของชำเล็กๆ ส่วนทางด้านเมียหลวงกับลูกก็ไม่ได้ให้ค่า เพราะดาราสาวไม่ได้ดังมาก